สวัสดี ฉันคือโลก นี่คือโลกอันสดใสของฉัน วันนี้อากาศดีมาก เหมาะกับการพักผ่อน ไปนอนกันดีกว่า อุ้ย ดูสิต้นไม้เนี่ยสวยมากเลย เพราะว่าโลกเรามันสดใสนะอากาศก็ดี มลพิษก็ไม่มี โอ้ยปลูกอะไรก็งามอ่ะ สวย เฮ้ย ทำไมพลังมันลดลงล่ะ เฮ้ยลดลงอีกแล้ว
โอ้ยขยะแค่นี้เอง ใส่ถุงเดียวกันนี่แหละ ไม่แยกมันหรอก
ฉันร้อนมาก ฉันร้อนร้อนร้อนเฮ้ยลดลงอีกแล้ว เฮ้ยมันเริ่มลดลงเยอะแล้วอะถ้าเราร้อนขนาดนี้แล้วมนุษย์จะร้อนขนาดไหนล่ะ ไม่ได้การแล้วเราต้องไปบอกมนุษย์ให้เขาช่วยกันแก้ปัญหา ไป นั่นไงมนุษย์คนแรกเราต้องไปบอกวิธีการแก้ปัญหากับเขา โอเค โอเค
โอ๊ยมันไม่ใช่เรื่องของฉัน โอ๊ยมันไม่ใช่เรื่องของฉันไร้สาระอะไรไม่รู้เนี่ย ใช่แล้วค่ะ มันไม่ใช่เรื่องของใครหรือคนใดคนหนึ่งนะคะ แต่มันเป็นเรื่องของพวกเราทุกคนที่ต้องรับผิดชอบร่วมกัน และการรักโลกนะคะ ไม่ใช่แค่วิธีการปลูกต้นไม้อย่างเดียวนะคะ เรายังสามารถทำอย่างอื่นเพื่อโลกของเราได้ค่ะ และเรานะคะมาร่วมมือกันหยุดภาวะ climatechange ไปด้วยกันค่ะ